ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อาฮา วันนี้พิธีกรสุดหล่อเหลา husky จะไปทำรายการหอนกระแสกันอีกแล้วใน map Roblox City บ้านนาเขาว่ากันว่ามันมีอัปเดตฮาโลวีนมาเราจะไปล่าท้าผีพิสูจน์ผีกันดีกว่าฮะทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอคีมิโนโตะไก่ทอดแบบไหนและเราจะโดนสวบหรือว่าเราจะสามารถปราบผีได้หรือเปล่า Let's go สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหอนกระแสที่ ไก่ลูกเจี๊ยบแย่งซีนพิธีกรไปหนึ่งแล้วพี่เหรอ
โอ้ยคนนักข่าวครับวันนี้เขาบอกว่ามีอีเวนต์ฮาโลวีนมาปรากฏขึ้นที่ Roblox City บ้านนา
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำการล่าท้าผีกันทุกคน เขาว่ากันว่าที่เกาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีผีดุผีเฮี้ยนมากต้องการคนหล่อเท่คนจริงไปช่วยจัดการ
เพราะฉะนั้นคุณจะไปคนเดียวใช่ไหมครับคุณสูป่าแฟรง
เฮ้ยเราต้องไปด้วยกันนี่เราต้องไปกอบกู้เกาะ husky อย่างเราเชี่ยวชาญเรื่องการปราบผีพี่ล็อกชิงช่องที่ผีเผลอกระจายหมดเลย
เชี่ยวชาญกี่โมงวะเอาไปเอากล้องเก็บกันเดี๋ยวกล้องตกลงน้ำช็อตกันหมดพอดีขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2เราจะลองนั่งเรือข้ามฟากไป
ล่าท้าผีตอนกลางวันนี่แหละตามสไตล์คนใจปลาซิวพี่เหรอ
<laughs> ใช่แสงอาทิตย์จะช่วยให้เรามีพลังแบบ
มาได้ยินเสียงเพื่อนหมาหอนด้วยอ่ะ
แล้วทำไมมันมืดเร็วจังอะเมื่อกี้ยังบ่าย 2อยู่เลย
เมฆหมอกลงก็เปล่าพี่ล็อกแป๊บนึงกินโค้กก่อน กินข้าวกล่องเซเว่นด้วยพี่ล็อกเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวมันมืดอ่ะ
แป๊บตึงกดตุ่มกันอ่ะกินเต็มที่เลยอ่ะ
มาซื้อข้าวกล่องเซเว่นมาพี่
กินเต็มที่ขี้บนเรือได้แหละ <laughs> อุ้ยข้าวไข่เจียวด้วย
มา husky พร้อมแล้วเปิดไฟฉาย Let's go
มาอุ้ย
สัมภาษณ์ก่อนเลยคนแรกเปิดไฟไว้คุณตะก้อง
สวัสดีครับสำรวจที่นี่ได้เลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า เขาเป็นไรอ่ะแล้วเขาเอาไฟฉายไปพูดเป็นไมค์ทำไมวะ
เขาเอามาส่องหน้าไงอุ้ยมีต้นกล้วยด้วยเช็คอิน
ไอ้หมาโง่เดี๋ยวเจ้าที่เขาก็ไม่พอใจเราไปเช็คอินอะไรแถวๆนี้โม่ๆซั่วๆเนี่ย
ก็พี่เหรออุ้ย ลูกก็ไม่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะอยู่บนหลังคาบ้านเราเนี่ยอันนี้ของแท้เลยเนี่ย
ใส่นกพิราบหรือของบนหลังคาบ้านพี่ อุ้ยตกใจมีเจ๊ผู้หญิงอยู่ตรงนี้ด้วยพี่เรามากลัว
อดีเจ๊อยู่กันหลายๆคนจะได้อุ่นใจ
สำรวจรอบบ้านก่อน
บางคนดูก็จะเห็นอะไรกันบ้างไหมเนี่ยนอกจากความมืดมนเนี่ยไปทางไหนดีอะ
มาอยากสำรวจบนบ้านมีจักรยานสีแดงด้วยพี่เหรอ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะมันมีอะไรวะปาสกี้มันดูหน้าวังเวงกางเกงหลวมอะ
นั่งเก้าอี้ได้หรือเปล่า
เปิดเก้าอี้ใครไม่รู้ husky
สวัสดีครับมีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า ผม husky พิธีกรหอนกระแสมา ลูกพี่หมาเจอจอมอบนเตียงจดหมายพี่เรามาอ่านเร็วเข้ามาขี้เกียจ มามีโควต้าอ่านแค่2บรรทัด
บ้านชิงน้อยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อก่อนสงบแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติผู้คนเห็นเงาร่างที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืนและเสียงกรีดร้องนั้นดังมาจากป่าไกลๆลมก็แปลกด้วยอากาศหนาวขึ้นเหมือนมาจากที่ไหนก็ไม่รู้แม้แต่สัตว์ก็ยังทำตัวแปลกๆสุนัขไม่ยอมเข้าใกล้วัดและสัตว์อื่นๆก็อยู่ห่างจากสถานที่บางแห่งพระอาจารย์สมชายหมายปองพระเฒ่าบอกให้ทุกคนนั้นหลีกเลี่ยงวัดและป่าท่านบอกว่ามีบางอย่างตื่นขึ้นบางอย่างที่ควรฟังไว้ แล้วจะหอนตอนนี้เพื่ออะไร
ก็หมาเป็นหมาจะเรื่องผีต้องหอน
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีก็ได้ อย่าพูดผีให้เรียกคิมิโนโตะไก่ทอดตบปากเลยตบปากเดี๋ยวนี้เลย
ก็ ตบปากตบปากตบปากคิมิโนโตะมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
มาโง่ บ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆวะ
ลูกพี่หมาอยากดูบ้านหลังนี้ก่อน โอ๊ยเดี๋ยวตกใจเมื่อกี้มาเห็นอะไรบางอย่างพี่เหรอ
แวบไปเองว่าเบ็ดมีอะไรเลย
ทุกคนเห็นเหมือน husky หรือเปล่ามันเหมือนเป็นภาพโครงกระดูกอยู่ตรงนี้อะ
husky หาไม่เห็นมีเลยแกหลอนแล้ว เฮ้ย
โอ๊ยพี่เราหมาหิวท้องร้องแล้วอะ
อาจจะเป็นเสียงท้องฉันก็ได้กินข้าวแป๊บ เปิดไฟให้มันเปิดไฟให้มัน
ลูกพี่หมาตดอะ
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้
อุ้ยแล้วตรงนี้ทำไมมันพังแบบนี้อะ
นั่นนี่ husky ลองลงมาดิ
นี่มันห้องอะไรห้องส้วมอุ้ยตกใจเจ๊เบคอนอย่าโผล่มาอย่างงี้สิเหรอ
มังโง่อย่าไปหาของกินในนั้นได้ไหมประตูตรงนี้มันล็อกอยู่ husky ลองหาดูมีกุญแจไหม
ในศาลพระภูมิไม่มีพระด้วยไม่ลองมากลัว
อุ้ยอุ้ย husky ตรงนี้มีอะไรบางอย่าง อยู่ดีๆฝามันก็กระเด็นออกมาพร้อมกับกุญแจที่ตกอยู่บนพื้นเก็บกัน
ไหน ว้าวเก็บทีเข้าสู่ความมืดเลยพี่เหรอ
อ่ะงั้นฉันจ่องไฟให้
นี่เลย ลูกพี่หมาได้ยินเสียงบางอย่าง
อ่ะฉันจ่องไฟให้แกไขเข้าไป เฮ้ยจึกกึก เราต้องขออนุญาตเจ้าบ้านเขาก่อนไหมเนี่ย
อุ้ยขอชิมหน่อยสิฮะน้ำพริกดูน่าแซ่บมากเลย
ไอ้บางโง่มันใช่เวลาไหม อุ้ยบางโง่บนโต๊ะนี่มันเหมือนมีรูปอะไรบางอย่าง บางโง่มานี่เร็ว
โอ๊ยมาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
กระดาษมันออดแอดเย็ดออดอย่างเงี้ยแหละบ้านทรงไทยมันก็เป็นเรื่องปกติ
อุ้ยมีรูปนางรำด้วยอะพี่หรอเขาอาจจะเป็นบ้านของคุณครูนาฏศิลป์ไงพี่หรอกคิดมา
อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮัสกี้ตัวนี้มีประตูว่ะมังโง่เฮ้ย
อันนี้ก็มีประตูพี่เหรอ
เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันมีควันด้วยฮัสกี้เห็นป่ะอ๋อไม่ใช่ป่ะวะ
กิ่งไม้ข้างนอกทะลุเข้ามาพี่เหรอ
<laughs> ดูยังไงเป็นควันวะ
ลูกพี่มาได้ยินเพลงไทย
ใช่เลยแหละมังโง่มันออกมาจากประตูนี่
มาได้ยิน เงี้ย
ตรงนี้เลยชัดเจนมากเลย husky ชัดเจนเต็มรูหูเลย husky
สำรวจก่อนละกัน
มีเครื่องดนตรีไทยด้วยหมาง้อแต่ไม่มีใครเล่นนะทำไมมีเสียงวะ
ว้าวพี่
หมาง้อเป็นเกมเล่นไหม
เฮ้ยเรามาในฐานะรายการหอนกระแสเราจะมาป๊อตไม่ได้พี่
เคยถามกูบ้างยังเนี่ย
แล้วนี่ทำไมตรงนี้มีตู้อะไรเต็มเลยอ่ะ
มันวางเรียงแปลกๆนะ husky
เอา
มันติดอะติดแต่ติดออกประตูเดิมแล้วกัน
ลูกพี่คุยกับพี่ชายรปภเร็วเข้า
ได้เลย ข้างหลังประตูนี้มีผีนางรำอยู่เธอได้จบชีวิตเธอที่นี่เพราะเธอแพ้การแข่งขันมีบางอย่างปลุกเธอออกมาจากที่ที่เธออยู่ ตามหาน้ำแดงให้ครบทั้งหมดและเอาไปให้ศาลตรงกลางห้องซะมีตู้อยู่ในแต่ละห้องแอบในตู้เพื่อไม่ให้เธอจับได้
นางรำเอาโค้กไหมอะพี่
นางรำไม่กินโค้กนางรำกินแต่น้ำแดงโอ๊ย
จะตกใจใครขากเสลดพี่เหรอลูกพี่ผอมยัง
กินข้าวกล่องแป๊บบางก็ดูเหมือนเราจะต้องเข้าไปในห้องนี้ว่ะ
ต้องไปหาน้ำแดงไปถวายผีนางรำ
น้ำแดงยี่ห้ออะไรอะเฮลบูบอยเอสหรือแฟนต้า
แฟนตู้ ไหนผีนางรำไม่เห็นมีเลย
นั่นดิมีรูปอะไรเต็มไปหมดเลย husky นี่มีรูปแกด้วยดูดิมีเขาสองข้างเนี่ย
นี่มันรูปเพื่อนของพี่เหรอ
มาหาน้ำแดงกันดีกว่าหวังว่าเราจะ อะไรแดงๆอ่ะ
โอ้ยนั่นไงสารพี่เราก็ต้องเอาสาร
<laughs> No, no,
เราต้อง
นี่ไงน้ำแดง
เขาจะ ว้าวด้วยผีนางเบ๊ผีนางรำมาเป็นเม็ดเลยพี่เหรอ
เขาหัวเราะเยาะฉันด้วย husky เขาบอกว่าเราแอบใต้ตู้ได้นะ
เอาพี่ลองแยกน้ำแดง husky นี่เอาบนตู้ก็ได้
เอา I'm sorry โอ้ยตรงมุมโอ้ยฉันได้ก่อนวะ <laughs>
เขาเข้ามาเข้าตู้มาเข้าตู้
เอาแล้วฉันล่ะ มาโง่ตู้นี้เขาได้กี่คนนะ
เขาคนเดียวพี่เราก็มาแล้วบายบาย
คิว item คิว item ขอเก็บก่อนเก็บแล้วจุกเก็บแล้วจุกหลบเก็บแล้วจบลุกจุกหลบ
เจ๊จะไปลำที่อื่นเลย
นี่ไงขวดที่8น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย
น้ำเบ
<laughs> โอ้ย husky เอ๋ยเดี๋ยวฉันล่อให้ husky ฉันล่อให้
พี่ลงมาอยู่ข้าว
เร็วข้าว husky อย่าเพิ่งกินข้าวหาน้ำแดงก่อน
หมอไม่มีข้าวกินแล้วด้วย
วัด
มาได้เพิ่มอีก2
มัง
ขวดแล้วพี่หรอ
น้ำแดงหายไปเนี่ยตัวเย็นแล้วน้ำแดงหายไปวะเนี่ย
ไม่หายพี่หรอกนอนนั่นเจ๊มาทางนี้แล้วพี่หรอกโกย
ตัวนี้มีคนหนึ่ง husky ไปแล้วตัวนี้มีคนหนึ่ง
มาพาของดีมาเข้าตู้เข้าตู้
จะเข้าทำไมมาเอาตรงนี้แล้วเข้า
เบะ มาอยู่ในตู้แต่มาตัวแย่อะพี่หรอก เอาแล้วหมาบักด้วยพี่ล็อกท่าหมายังเหมือนอยู่ในตู้อยู่เลยอ่ะ
โหทางแล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
พี่ล็อกช่วยมาด้วยมาขยับไม่ได้
<laughs> โดนพัฒนาการเป็นอาจารย์โกโจไปได้ <laughs> ทุกคน
มาพูดจริงๆว่าติดแงก
husky ต้องมอบแล้วล่ะ
มอบแล้วหมาไม่เริ่มใหม่เหรอ
ไม่จะทำยังไงอ่ะ
ไปเอามอบมันยังไม่ให้หมามอบเลยพี่ล็อกหมาจะตุยแย่ก็ตุยไม่ได้ไม่นะหมาโดนคำสาปผีนางรำเข้าให้แล้วพี่ล็อกว่ากู
โถถังนี่มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์เกมเลยเนี่ยแกแบบเป็นผู้ได้รับสิทธิพิเศษ
ทุกคน เกมพัง ลูกก็ไม่มากันมาแล้ว
สำหรับคุณผู้ดูที่สงสัยนะครับต้องมอบและเริ่มใหม่
ลูกพี่มันหวานแล้ว
<laughs> เฮ้ย มาทางนี้ทำไมไปหาไอ้หมาโง่ไหมล่ะ
หมาจริงจังเกมมิ่งแล้วรอบนี้หมาไม่ตัวแย่แน่นอนพี่เหรอ
เขามาสวบฉันอยู่กับจะตุยเย่ได้ไง
นินน่ะหมาไล่เก็บ
กี่ขวดแล้วฮัสกี้
4 ขวดแล้วพี่เหรอ
ดีแบบก็เดี๋ยวฉันล่อให้เดี๋ยวฉันล่อให้ พี่สาวนางรำมานี่เร็วพี่สาวนางรำ
นางลมหอยนางลม
ลิ้นมันพัน ไม่ต้องรอลิ้นมันพลัน
มาครบแล้วพี่ล็อกเราเข้า
เร็วเข้าฉันจูงให้อยู่แกเอาไปน้ำแดงไปวางที่ศาลเจ้าเลย
งั้นหมาทำพิธีก่อนแล้วนะคะอมิตรพุทธนโมสาไดเจ
อมิตาพุทธ อ้าวแล้วเราวาร์ปเข้ามาหลังอย่างนี้เลยเหรอฮัสกี้เราจะมาหาเวทผนึกมารกันเกินไปหรือเปล่าวะ
แล้วนี่เราอยู่ที่ไหน นี่อะไรขอเช็คอินก่อน
ไอ้หมาก็เดี๋ยวก็เจ้าทีเขาก็โกรธเอาหรอก
ลูกกูไปแป๊บนึง
อะไร
มาเห็นตาแดงๆ ขายาวๆอยู่ตรงวัด
โอ้ยตั้งไกลเขาไม่มาแถวนี้หรอกฮัสกี้
ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมอ่ะ
อย่าบอกนะว่านั่นก็คือ
เปรถ
เซริบาปีเซริเปเซริปีปา
นั่นมันเปรตชัดๆพี่เหรอ
ฮัสกี้
ลูกพี่แวะขี้ไหมพี่เราก็ปวดขี้ประจำเลย
ฉันปวดจะขี้ฉี่จะราดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วบนนี้มีอะไรหรือเปล่า ไว้บ้านเปล่าพี่เหรอ
<laughs> ก็มีเปล่าจริงๆไงมีความว่างเปล่า
ลูกพี่เราต้องไปหาผีเปรตมือยาวตรงนั้นเหรอเว้ยเขามาหาเราพี่เหรอ
ไหนวะ
เขาเดินมาแล้วนั่นไง ลักซอยอะ
โอ้โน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 ฮัสกี้ชักกระฮัสกี้ชักกระฮัสกี้ชักกระ
โน โนโนผีเปรตมือยาว อุ๊ยมาเจออะไรก็ไม่รู้เอาพี่ล็อกไปไหน
โดนเป็ดเหยียบตุเย่
อุ๊ยเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานี่พี่
ไม่ หนีไปบางอันหนีไปโอ้โห
โนมาเข้าวัดเข้าวัดเข้าวาลูกพี่
เขาวัดเขาวาเขายังตามไปเหยียบได้ไงเนี่ยมีหลวงพี่เหรอ
ลูกพี่ มาอยู่ตรงนี้ปลอดภัยพี่ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลวงพี่สวัสดีครับหลวงพี่หลวงพี่ช่วยด้วยผีหลอก ตอนนี้หมู่บ้านเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะโยมนะมีหมอผีปล่อยดวงวิญญาณไปทุกๆแห่งเลยหาหม้อผีให้ครบแล้วเดี๋ยวอาตมาจะทำพิธีให้วิญญาณทั้งหลายไปสู่สุคติให้เองนะโยมนะ
ลูกพี่เมื่อกี้หมาเห็นหม้อแล้วว่าอยู่หน้าประตูวัดนู่นเลย
แป๊บหนึ่ง มันก็แป๊บหนึ่งแล้วระหว่างที่เราหาหม้อชาบูหลวงพี่ทำอะไรอ่ะ
หลวงพี่นั่งสมาธิไงปฏิบัติฌานก็จะไหมพี่ล็อกชาร์จพลังรอ
ไม่หลวงพี่ไม่ไปช่วยกันหาหม้ออ่ะ
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เขาช่วยเราก็บุญแล้วพี่เราโอนโด โน่นนั่นมันอยู่บนหัวเราพี่เรา
ฉันจำได้ว่าข้างหน้ามีหม้อชาบูนี่ไงหม้อมาล่าหนึ่งใบ
อุ้ยพี่ล็อกมันประตูหลังออกได้เนี่ยหมามาประตูหลังแล้ว นี่ไงหลังวัดไม่เต็มเลยพี่เหรอ
มังโง่เขาไม่ทำอะไรอย่าง
เขาสปอนคิวพี่เหรอ อยู่ในส้วมวัดหรือเปล่า มาเห็นแล้วอยู่ในส้วมไม่ต้องแต่มาเปิดไม่ทันนะผีเปรตมา
ขี้หรือเปล่านี่ไงเจอแล้วใบที่8เจ้ husky แล้วเข้าจะรอแกแล้วกัน
ลูกพี่ผีเปรตเหยียบย่ำอยู่บนห้องส้วมแล้วหมาไปยังไง
จะไปล่อให้ฉันไปล่อให้ ผีเป็ดบัดนี้แล้วผีเป็ด
นี่มาเจอแล้ว
<laughs> No, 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 no.
เบ
มาแล้วจังหวะนี้แหละอ้าวอ้าวอ้าว
ลูกพี่หมัดมาล่องลอยอยู่ในแบบนี้อีกแล้ว
เบล แกบ้าอีกแล้วเหรอ
ทุกคน husky โดนผีเป็ดเหยียบแล้วก็กลายเป็นวิญญาณล่องลอย
อย่าบอกนะต้องเริ่มใหม่อ่ะ reset character ได้ไหมอ่ะ
มาจะลองดู
หลวงพี่ช่วย husky หน่อยครับ <laughs> หลวงพี่ครับ husky กำลังตกที่นั่งลำบากครับ
ว้าว เริ่มใหม่ ว้าวในที่สุดหมาก็กลับมาได้หลังจากไปเล่นมาอีกเกือบครึ่งชั่วโมง
และขณะนี้เราก็กำลังจะมาให้หลวงพี่ช่วยทำพิธีปัดเป่าวิญญาณ
ลูกพี่พร้อมไหมอ่ะ
อ่ะหม้อฉันอยู่ไหนวะ
นี่เลยปัดเป่าพร้อมกัน หลวงกู้พี่ช่วยหมาด้วย ในที่สุดก็ทำพิธีสำเร็จ อุ้ยเนี่ยวิญญาณไปผุดไปเกิดเต็มเลยหมาก็ไปด้วยเบ เย้ลูกก็ไม่มาแล้ว
ดีมังก็จบรายการได้สักทีในที่สุดแล้วก็ปัดเป่าวิญญาณให้ไปสู่สุคติได้
รายงานสดจากรายการหอนกระแส ยืนยันฟันธงว่ามีผีจริงด้วยแต่เราทำการปราบไปเรียบร้อยแล้วทุกคนสามารถใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยถ้าทุกคนอยากให้เรามาทำรายการหอนกระแสเล่นอะไรใน map city บ้านนายก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนพบกับหลอนกระแสได้ในสัปดาห์หน้า
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่ทำวันนี้แล้วไปทำวันอื่น
ไปทำสกู๊ปเกี่ยวกับของกินดีกว่าวะ husky ง่ายกว่ากันเยอะเลย